สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า LOST in Blue สำหรับเกมตัวนี้เป็น Survival น่าเล่นอีกเกมหนึ่งนะครับ เคยแนะนำไปประมาณ สอง ครั้งแล้วนะครับผมผมชี้แจงตั้งแต่ต้นคลิปวิดีโอแล้วละกันนะครับ พอดีมีหลายๆคนมีปัญหาสำหรับตัวเกมนี้นะครับ ไม่สามารถเข้าเล่นได้ในเวอร์ชันที่ผมเคยแนะนำไปนั่นเองนะครับ คือตัวเกมนะตอนนี้มันย้ายจากผู้พัฒนาหนึ่งไปอีกผู้พัฒนาหนึ่งนะครับ เอาง่ายๆนะครับ ใครที่เคยเล่น Naruto Slugfest บ้างครับ เขาจะย้ายจากผู้พัฒนาหนึ่งไปอีกผู้พัฒนาหนึ่งอะไรประมาณนั้นนะครับนะ ก็คือย้ายค่ายนั่นแหละนะครับ มาอีกค่ายหนึ่งให้อัปเดตเรามันไม่เปิด store ไทยนะไม่สามารถอัปเดตได้ ไม่สามารถหาดาวน์โหลดตัวเกมได้อะไรประมาณนี้นะครับ ในวันนี้ก็ มาแนะนำอีกรอบนึงแล้วกันสำหรับใครที่สนใจนะครับ LOST in Blue อันนี้จะเป็นฉาก cutscene ตอนที่แบบเริ่มเกมนะครับ บอกเลยว่าเขาทำได้ค่อนข้างดูดีนะครับนี่เครื่องบินตกอีกแล้ว โว้ ย้ำกันอีกรอบนึงนะครับ เกมนี้ผมเคยแนะนำไปแล้วนั่นเองนะครับ คือตอนนี้มันย้าย store แล้วนะครับ ย้ายค่ายนั่นแหละ ผมก็เลยเออเอามาแนะนำอีก ครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ มีหลายๆคนเล่นกันไม่ได้นะ เพราะว่ามีทักมาทั้งที่แฟนเพจแล้วก็ สอบถามมาในคลิปวิดีโอที่ผมทำในส่วนของ สิบ อันดับเกมมือถือ Survival นั่นเองนะครับผมนี่ดูดิอ่ะโอเคครับผมหลังจากฉากที่เกิดขึ้นเมื่อกี้นะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาดูบรรยากาศตัวเกมเนาะให้เลือกตัวละครนะครับ มีตัวละครผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะครับ คือณตอนนี้มันย้ายค่ายมาปัญหาเรื่องการค้างแล้วที่ผมลองมา test ก่อนหน้านี้นิดหน่อยนะครับ แล้วก็โหลดมาลงอีกโปรแกรมจำลองนึงอะไรแบบนี้นะครับณตอนนี้คือแบบมันไม่เจออาการค้างนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมเคยเล่นในเวอร์ชั่นเก่าๆอ่ะ มันมีอาการค้างนะครับ ตอนนี้กราฟิกดูดีมากนะครับ ตัวเกมนี้ถ้ามีคนถามว่าสามารถเล่นกับเพื่อนได้ไหมสามารถเล่นกับเพื่อนได้นะครับ ตอนนี้กราฟิกอะไรหลายๆอย่างดูดีขึ้นนะครับ อืม แล้วก็บั๊กต่างๆ รู้สึกว่ามันจะน้อยลงกว่าเวอร์ชันก่อนๆเยอะเลยนะครับสำหรับใครที่เคยเล่นเวอร์ชันก่อนๆแล้วแบบตัวเกมมันค้างหรืออะไรแบบนี้นั่นเองนะครับ คือเกมนี้ค่อนข้างดีนะครับ ชอบตรงที่มันสามารถเล่นกับเพื่อนได้ แล้วก็ระบบ skill ที่มันมีค่อนข้างหลากหลายนะ ผมจะ preview ให้ดูสักระยะหนึ่งแล้วกันนะครับ เพราะว่าเคยแนะนำไปแล้วนะครับ ในคลิปนี้เดี๋ยวดูก่อนว่าอาจจะสอนดาวน์โหลดตัวเกมด้วยนะครับ เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งนะ ถ้าไม่ลืมนะครับ ถ้าไม่ลืม โอ้ มี cutscene โอ้ โอ้ จะโดนไหมเนี่ย นี่สะบัดก่อน นี่ เอาไม้พายหวดมัน หวดมัน หวดมัน โหมันจะโหดร้ายกับเราไม่ได้นะครับ แล้วก็พวกระบบ quest ต่างๆอะไรแบบนี้มันก็ค่อยๆแบบ เปลี่ยนไปนะเมนู quest ด้านซ้ายมือนะครับ ตอนนี้เขาพัฒนาหลายๆอย่าง แต่ทำไมไม่รู้ไม่เปิดใน store ประเทศไทยนะผู้ชมครับ จริงๆตัวเกมควรจะเปิดใน store ประเทศไทยนะ นี่ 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 เอาไม้พายหวด หวดเข้าไป หวดเข้าไป หวดชก ชก ชก โอเค เรียบร้อยนะครับ เคลียร์ quest เรียบร้อยแล้ว บางทีมี cutscene เรากด skip cutscene ได้นะ เอ่อ cutscene ต่างๆเนาะ อันนี้จะเป็น เอ่อ เอ็น พี ซี ที่ช่วยเรานะครับ ตาม เอ็น พี ซี ไปไปที่บ้านพัก ถ้าซ้ายก็จะเป็นพวก เอ่อ quest ต่างๆเนาะ โอเค มีการกระตุกอันนี้ อ่า อยู่ที่สเปคมือถือของแต่ละท่านเลยนะครับ ว่าจะกระตุกยังไงนะครับ เรื่อยครับ ไปสู้กับซอมบี้ มา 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 อือหือ อือหือ ซอมบี้เยอะจังเลย ซอมบี้เยอะๆแบบนี้ผมกลัวโคตรโคตรกลัวมันจะค้างเลยนะครับ <laughs> emulator ยิ่งกระตุกเลย ตอนนี้ผมใช้โน้ตบุ๊กอยู่ไง ถ้าเป็น อ่า พี ซี ผมไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะ ผมจะมีปัญหาในตัวโน้ตบุ๊กผมสเปคมันไม่ได้สูงมากนักนะครับ เวลาที่ อ่า เล่นเกมที่สเปคสูงๆอะไรแบบนี้นะครับ โน้ตบุ๊กผมชอบมีปัญหาเนาะ ในส่วนของ emulator นั่นเองนะครับ จะมีคนถามพี่ทำไมไม่เล่นในโทรศัพท์มือถือใช่ไหมครับ เวลาที่เราพูดแบบนี้ที่ผมพูดแบบนี้อยู่นะครับ แล้วก็เสียงเกม เวลาผมเดินผมวิ่งอะไรแบบนี้บางทีต่อแล้วเสียงมันแบบไม่เดินนะ เช่นผมเดินหน้าอยู่นะครับ แต่จริงๆผมถอยหลังอยู่อะไรแบบนี้นะครับ มันไม่ตรงกัน เออตามนั้นนะครับ อาการกระตุกพวกนี้ไม่ต้องแปลกใจนะครับ ตอนนี้ก็ เอ่อเวลาเที่ยงคืนนะครับ ไก่ก็ขันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ควรตื่นกันไปทำงานได้แล้วนะครับ จะบ้าเหรอ เที่ยงคืนเองนะ <laughs> จะขันอะไรตอนนี้วะ ไม่ต้องแปลกใจนะ พอดีผมอยู่ต่างจังหวัดนะครับนะตอนนี้ นี่ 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 เกมนี้เล่นกับเพื่อนได้นะครับ ประมาณเลเวลสิบห้า อ่า สิบหกครับ ประมาณ สิบห้า สิบหก นะครับ มันสามารถตั้งปาร์ตี้ได้นะครับ ผมจำเลเวลที่แน่นอนไม่ได้ละ เออ ไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับ เข้ามาดูนิดๆหน่อยๆเนาะ เวลาที่แบบเกมไม่มีอะไรน่าสนใจนะครับ มันขึ้นใน feed ของผมมาอะไรแบบนี้นะครับ โอ้ย มีซอมบี้บอสนะครับ กด skip ข้ามไปเลยแล้วกัน นี่ สมุนไพร สมุนไพร นี่ บอสเหรอ บอสเหรอ ลบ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  บอสแล้วไงอะ บอสแล้วไง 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 เนี่ยครับ อืม โอเค ถือว่า อ่า แจมระดับนึงเลยนะครับ เดี๋ยวคุย เอ็น พี ซี ตรงนี้ก่อน โอเคไหม อ่ะ แล้วก็คุย เอ็น พี ซี นะครับ เดี๋ยวมันจะมี quest ให้เราทำเรื่อยๆนะครับ สำหรับใครที่จะเล่นนะ อันนี้ก็จะมีระบบการ craft ต่างๆนะครับ เดี๋ยวมันจะค่อยๆปลดล็อกนะ บอกเลยว่าระบบเยอะมากนะครับ เดี๋ยวมันจะมีระบบ skill ด้วยนะครับ ที่เราสามารถอัปเกรดได้นะครับ ระบบระบบเพื่อนนะครับ ระบบแคมป์นะครับ คือเกมนี้มันมีข้อดีหลายๆอย่างเลยนะครับ ใครที่ต้องการเล่นกับเพื่อนอะไรแบบนี้นะครับ แต่ถ้ามองเผินๆมันจะเหมือน อ่า Last Day on Earth ใช่ไหมครับ แต่ว่าจริงๆมีระบบการอัปเกรดพวกอาวุธต่างๆด้วยนะครับ นะตีบวกอะไรแบบนี้นะครับ และนี่ตอนนี้จะเป็นแผนที่นะครับ อันนี้จะเป็นที่อยู่ของเรานะครับ จริงๆเราจะสามารถวาร์ปไปในจุดต่างๆได้นะครับ คือเกมเนี้ยมันให้เราเปิดแผนที่ได้ แล้วก็ในแต่ละแผนที่ครับ มันจะมีบอกเลยนะว่ามีของอะไรอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ แล้วมันสามารถวาร์ปไปได้นะ อย่างเช่นตรงนี้บึง ตรงนี้ป่านะครับ ตรงนี้ทะเลนะครับ เดี๋ยวมีตรงเรือนะครับ เดี๋ยวมันจะค่อยๆปลดล็อกไปเรื่อยๆนะครับ คือ map มันกว้างมากๆเลยนะ ดูดิ เห็นปะ เออ คือบางที่อ่ะเราสามารถ อ่า ถ้าเราเคยไปแล้วเราสามารถกด วาร์ปไปได้นั่นเองนะครับ เออ คือเราต้องไป อันนี้มันยังไม่เปิดนะ คือ quest มันยังไม่เปิดนะครับ เดี๋ยวต้องรอนะ ต้องค่อยๆเล่นไปนั่นเองนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ ในคลิปนี้ก็น่าจะ preview ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวผมสอนอวิธีการติดตั้งแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ลงไม่เป็นเนาะ เพราะว่าหลายๆคนไม่เคยดาวน์โหลดแบบนี้นะครับ อาจจะลงกันไม่เป็นนะครับ เดี๋ยวเราตัดฉากไปตอนที่สอนดาวน์โหลดเกมเลยแล้วกัน โอเคครับผม เดี๋ยวทีนี้เรามาดูวิธีการดาวน์โหลดตัวเกมกันนะ ในส่วนของ LOST in Blue นะครับสำหรับใครที่อยากจะเล่นเนาะ หรือเคยเล่นแล้วมันไม่สามารถเล่นได้ มันให้อัปเดตหรืออะไรแบบนี้นะครับ เพราะว่าตอนที่แนะนำใน สิบ อันดับเกมเอาชีวิตรอดไปนะครับ มีหลายๆคนเล่นไม่ได้นะครับ เนาะ ประมาณนั้นนะครับ โอเค เดี๋ยวทีนี้นะครับ อ่า จริงๆ เรากดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ผมแปะลิงก์ใต้คลิปวิดีโอไว้แล้วนะครับ มันจะมาหน้าเว็บไซต์ของผมนะครับ อันนี้จะเป็นเว็บไซต์ของผมที่ผมทำขึ้นมานะครับ เวลาที่ผมมีเกมใหม่ๆที่ผมทำคลิปไว้นะครับ จะรวบรวมอยู่ในนี้นะ เออ ทุกทุกคนน่าจะเห็นกันอยู่แล้วนะครับ ผมจะเขียนรายละเอียดคร่าวๆนะ อันนี้จะเป็นวิดีโอ อ่า preview คร่าวๆนะครับ ในส่วนของตัวเกมต่างๆเนาะ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ อาจจะมีลิงก์นะครับ ส่วนใหญ่วิธีการติดตั้งอะไรพวกนี้ผมจะเขียนอธิบายไว้ค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้วนะครับ เกมเป็น store ไหนหรืออะไรยังไงนะครับ กดลิงก์นะครับ มันจะเด้งมาหน้านี้นะครับ อ่า เอ พี เค Combo นะครับ อันนี้จะเป็นอีกแอปหนึ่งที่แบบค่อนข้างน่าสนใจนะครับ เวลาที่มีเกมใหม่ๆ ไม่ลง เอ พี เค Pure หรืออะไรแบบนี้นะครับ ให้เรากดดาวน์โหลดปุ่มสีเขียวตรงนี้นะ เออ ตอนนี้มันเปลี่ยนระบบใหม่อีกแล้วนะครับ คือก่อนหน้านี้อ่าไอตัวแอปเนี้ยมันจะแยก เอ พี เค ออกมาแล้วก็ในส่วนของตัว โอ บี บี นะครับ แต่ตอนนี้มัน zip รวมเป็นไฟล์เดียวเลยนะครับ ก็อย่างแรกนะครับที่แนะนำนะดูขั้นตอนในเว็บก็ได้นะครับ มันจะเป็นขั้นตอนคล้ายๆของผมนะครับ ผมก็ เขียนอธิบายเพิ่มเติมอีกนะครับ อย่างแรกให้ลงแอปในส่วนของ เอ พี เค Combo นะครับ ก็คือกดดาวน์โหลด เอ พี เค นั่นเองนะครับ ใครที่ใช้ Google Chrome นะไม่เคยดาวน์โหลดตัวไฟล์เนาะ กดดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็ติดตั้งตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับ เฉพาะครั้งนี้นะครับ แล้วก็กดติดตั้งนะ เอ พี เค Combo Installer นะครับ กดติดตั้งนะ ผมติดตั้งไปแล้วนะครับ แล้วทีนี้นะครับ ต่อมานะครับ ให้ดาวน์โหลดไฟล์นี้เนาะ ให้กดตัวนี้นะครับ ดาวน์โหลด นี่ แต่ตอนนี้ผมโหลดไว้แล้วนะครับ ให้ดาวน์โหลดไฟล์นี้ลงมานะครับ ทีนี้วิธีต่อมานะครับ ให้ปิดหน้านี้ไปนะครับนะแอปที่ผมแนะนำใช่ไหมครับ ให้ลงก่อนหน้านี้ก็คือตัวนี้ เปิดแอปขึ้นมานะครับ หลายๆคนแบบลงไม่เป็นอ่ะ ให้เรากดอ่าตรงนี้นะครับ ปุ่มกลางได้เลยนะครับ แล้วเลือกนะครับ ก็คือให้เลือกตัวไฟล์ ที่เราโหลดมาเมื่อกี้นะครับ คือตอนนี้มันลงง่ายกว่านี้นะครับ เอ้ยลงง่ายกว่าก่อนหน้านี้ คือก่อนหน้านี้มันต้องเลือกอ่าไฟล์ โอ บี บี นะครับ แล้วก็ไฟล์ เอ พี เค หลายๆคนงง เลือกแต่ O อ่า เอ พี เค นะครับ แล้วกดติดตั้งเนาะ ตอนนี้มันมาเป็นไฟล์เดียวแล้วนะครับ ลงง่ายกว่าเดิมเนาะ กดโอเคนะครับ แล้วก็รอแป๊บหนึ่ง อันนี้รอนะ ไม่ต้องทำอะไรนะครับ ในหน้านี้นะ ให้รอ แล้วเดี๋ยวมันจะมีหน้าต่างเด้งขึ้นมาในส่วนของการติดตั้งนะครับ ผมก็สอนลงในคลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับ เนี่ยเราก็ติดตั้งไป แล้วเดี๋ยวมันจะมีคำสั่งนะครับ เนี่ยแบบนี้นะครับในส่วนของ เอ พี เค Combo แบบนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ มีโอเคกับ Open นะครับ แบบนี้ก็คือติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่ทุกท่านเห็นเมาส์หรืออะไรแบบนี้ผมเล่นใน Emulator นะ ในวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ใครสนใจเกมนี้สามารถดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ